เคลียร์ไข่ตั๊กแตนได้ 15 กิโล 16 กิโลพี่น้อง เฮาสิลงคอกเดียว ปาดทีโธ่ คือโพดคือแน่แท้ เฮาสิลงบ่อเดียวพี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใด 15 16 ตีไปเหลือ 14 เฮาสิลงคอกเดียวพี่น้อง เอาครับ มันสิเป็นจั่งใด มาชมกันขั้นต่อไปครับ โอ้ย โอ้ย บ่มีหญ้าให้ดอก อย่าเต้นมา อย่าเต้นมา บ่มีหญ้าให้ดอก โอ้ย หิวแฮงที่นี่ หญ้าเบิด โอ้ย เอาครับ โอ้ โอ้ หิวแฮงที่นี่ หญ้าเบิด โอ้ย เอา เอา ไป ไป ครับ เกษตรทีเด็ดครับ คลิปนี้เฮาก็ว่าจะลงตั๊กแตนนะครับ ไข่ตั๊กแตนประมาณจักบ่อละ 10 บ่อหนึ่งสิลงจัก 10 กิโล มื้อนั้นขุดไข่ได้ 14 กิโลโดยประมาณ เฮาคุยกันแล้วว่า ทีมงานคุยกันแล้วว่า มันน่าจะหนาโพด เฮาก็เลยแบ่งเป็นลงเป็นสองคอก คอก 9 เมตรกับคอก 10 เมตรนะครับ บ่อคอกนี่ 9 เมตรนะครับ เฮาลงอยู่ประมาณ 5 กิโลนะครับ มาเบิ่งการแตกตัวของเขานะครับ ลงการแตกตัวของเขานะครับ แต่ในมื้อนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ เป็นวันที่ 2 เมื่อคืนฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตก แต่ได้เป็นมื้อที่ 2 มาเบิ่งการแตกตัวของเขานะครับ คอกนี้เฮาลงประมาณ 5 กิโลนะครับ 5 กิโล 5 กิโลกรัม ดูการฟักตัวของเขานะครับ บ่อนี้จะลงประมาณสัก 5 กิโล ย่างเร็วบ่ได้ครับ ฟักมื้อที่ 2 นะครับ คอกนี้อยู่ที่ยาว ความยาวอยู่ที่ 9 เมตรนะครับ 9 เมตร กว้าง 3 เมตรนะครับ เราลงไข่อยู่ที่ 5 โลประมาณนะครับ ประมาณ 5 โลนะครับ เดินไวไม่ได้นะครับ จะเหยียบเขาเจ้า นะครับ ประมาณนี้ เอาไปเบิ่งคอก 10 เมตรกันนะครับ คอก 10 เมตรกัน ออกไปก่อนนะครับ นี่คือฟักเป็นวันที่ 2 นะครับ เป็นเริ่มฟักเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เริ่มฟัก มื้อนี้ก็เห็นหลายแน่แล้วนะครับ อันนี้คือไข่อยู่ที่ประมาณ 5 กิโลนะครับ ไข่อยู่ที่ 5 กิโลนะครับ นะครับ เกษตรทีเด็ดเฮาก็พยายามนะครับ หาความเหมาะสมในการลง แต่ละบ่อแต่ละคอกนะครับ ความยาวความกว้างส่ำนี้ ลงไข่ส่ำนี้ มันก็จะได้ผล ได้น้ำหนักจริง ตั๊กแตนก็ประมาณส่ำนี้นะครับ เฮากำลังหาอยู่นะครับ ครับผม เดี๋ยวเฮาออกไปเบิ่งคอกที่ลงอีกคอกหนึ่งครับ ที่ 6 กิโล 5 กิโลคือกันนะครับ เฮาก็พยายามเฮ็ดคือกันครับ เฮ็ดต่อไป ไปเรื่อยๆ คือกันนะครับ นี่คือคอกตั๊กแตนของนวลเจริญฟาร์มเฮา เกษตรทีเด็ดเฮานะครับ ครับ คอกนี้นะครับ คอกนี้ ติดปีกแล้วนะครับ ติดปีกแล้ว คอกนี้ติดปีกแล้วครับ มาเบิ่งกัน คอกนี้เฮาลงอยู่ที่ 2 กิโลนะครับ คอกนี้นะครับ นะครับ คอกนี้นะครับ เฮาลงที่ 2 กิโลครับ เอาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งที่เฮาลง เอ้า ครับ ครับ เอามาไปอีกคอกหนึ่งนะครับ คอกนี้กว้าง 10 เมตรนะครับ กว้าง 10 เมตร ระบบ 10 เฮาเฮ็ดอีกระบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ระบบ 10 เฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ตัวนี้คอกนี้ก็ยาว 10 เมตรนะครับ ตัวนี้เฮาลงประมาณ 6 โลนะครับ ซึ่งจะหนาจะแน่น เฮาจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพิ่นก็ฟักได้มื้อที่ 2 คือกัน วันที่ 2 ฟักได้วันที่ 2 คือกันนะครับ ตั๊กแตนน้อยเฮา เริ่มฟักเมื่อวานคือกันนะครับ ที่เฮาแบ่งลง กำลังออกมาครับ ย่างเร็วก็บ่ทันได้ครับ เพิ่นยังเต้นอยู่ คอกนี้เฮาทดลองลงอยู่ที่ประมาณ 6 โลนะครับ ครับผม การฟักของเขานะครับ ครับ คอกหนึ่งนะครับ คอกนี้ยาว 10 เมตรนะครับ 10 เมตร ลงไข่อยู่ที่ 6 กิโลนะครับ เฮาก็กำลังหานะครับ หาว่าลงหลายปานใดมันจะพอดีนะครับ กับปริมาณพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับ ฟักเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ เฮาไปเบิ่งคอกที่ลง 3 กิโล โอ้ 2 กิโลครึ่งครับ 2 กิโลครึ่งนะครับ อีกคอกหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวกำลังติดกักน้อย กำลังเป็นกักน้อยอยู่ครับ ครับ คอกนี้ก็ 10 เมตรคือกันนะครับ คอกนี้ก็ 10 เมตรคือกัน 10 เมตร เราลงไข่อยู่ที่ 2 กิโลครึ่งถึง 3 กิโลนี่แหละครับ คอกนี้นะครับ กำลังติดกักน้อย สิขึ้นกักน้อยแล้วนะครับ กำลังลอกคราบ กวนเขาครับ อุ้ย คือคักแท้ มันสิมีหม่องย่างอยู่บ่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะครับ เอ้า สิมีหม่องย่างอยู่บ่แล้วเนาะ ย่างเข้าไปลองเบิ่งเนาะ เอา เดี๋ยว ย่างเข้าไป เดี๋ยวหาจังหวะเข้าก่อน อุ้ย อย่าเต้นมาเด้อ อย่าเต้นมา นะครับ หาทางเข้าก่อน โอ้ ครับ นะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ครับ อันนี้ไข่เฮาลงอยู่ 2 กิโลครึ่งถึง 3 โลนะครับ เอาครับ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย หญ้าให้หว่างงานเบิดล่ะ ครับ อันนี้คอกนี้ยาว 10 เมตรนะครับ โอ้ย คัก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  พี่น้องเอ้ย สิมีหม่องย่างอยู่บ่ ติดปีกมานี่ ครับ รอติดตามต่อไปครับ ว่าสิเป็นจั่งใด กำลังกินหลาย กำลังเป็นตาฮักครับ เอาครับ ได้คอกยาว 10 เมตรนะครับ ลงไข่ประมาณ 2 กิโลครึ่งถึง 3 กิโลนะครับ มาเบิ่งกันครับ เป็นจั่งใด อื้อ คักคักคัก โอ้ย โอ้ย บ่มีหญ้าให้ดอก อย่าเต้นมา อย่าเต้นมา บ่มีหญ้าให้ดอก โอ้ย หิวแฮงตินี่ หญ้าเบิด โอ้ย เอาครับ อื้อ โอ้ โอ้ หิวแฮงตินี่ หญ้าเบิด โอ้ย เอา เอา ไป ไป ยับไป ยับไป เอา เอาครับ เอาจะมาเบิ่งตอนติดปีกกันครับ สิเป็นจั่งใดครับ ตอนติดปีกสิเป็นจั่งใดบุนี่ เอาครับ เอา ย่างนำเพิ่นไปอีกเทื่อหนึ่งก็น่า เป็นตาม่วนแท้ เอา ไป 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 เต้นไป เต้นไป ไป ไป เต้นไป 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 เอา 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 โอ้ย เอา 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 เต้นไป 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 ย่างแฮงบ่ได้ครับ โอ้ย เอาครับ เอา เต้นไป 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 เอา เอา โอ้ย หลงใหลในสิ่งที่เลี้ยงครับ หลงใหล หลงใหลในตั๊กแตนละครับ พี่น้องเอ้ย นี่นะ ครับ ไป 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 ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว บ่กวนแล้ว บ่กวนแล้ว อ้าวครับ ไป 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 ไปแล้ว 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 ครับ กำลังเล็งอาหารครับ ครับผม สิออกไปแล้วบัดนี้ มาบอกเด้อ ออกแล้ว กำลังรอคาบครับ ครับผม เออ ออกไปแล้วเด้อ ลง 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 ครับ ครับ แปลงหญ้าเฮานะครับ ครับผม ขอบคุณครับ เกษตรทีเด็ดครับ เอานำเสนอเรื่องการเลี้ยงตั๊กแตนครับช่วงนี้ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เกษตร ทีเด็ดครับ ขอบคุณครับผม